ตามหมายกำหนดการนะคะ ท่านเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ก็ได้เดินทางถึงวัดธรรมมงคลเถาบุญญนนทวิหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นจังหวะที่รถท่านเคลื่อนตัวถึงหน้าวัด และก็มีข้าราชการที่มาเฝ้ารอต้อนรับทำความเคารพนะคะ หลังจากนั้นก็ยืนเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะ จากนั้นก็เดินทางเข้าไปในตัวอาคารของวัดนะคะ ก็เป็นภาพแรกนำมาให้ชมก่อนนะคะ ส่วนภาพต่อไปแอดก็จะนำมาอัปเดตอีกนะคะ